ผู้การเมืองชล ติวเข้มการ์ดสถานบันเทิงพัทยายกระดับการรักษาความปลอดภัย ภายในสถานบริการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยว จากกรณีที่สื่อโซเชียลนำเสนอข่าว ที่มีการ์ดสถานบันเทิงในพื้นที่เมืองพัทยา รุมทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศสองคน ท่ามกลางสายตาของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ รวมไปถึงกลุ่มพนักงานบาร์ที่อยู่ในละแวกดังกล่าว สร้างภาพลักษณ์ความเสียหายต่อภาคท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ล่าสุดวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา พลตำรวจตรีธวัชเกียรติ จินดาควรสนอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี เป็นประธานการประชุมทำความเข้าใจและชี้แจงเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัย ในสถานบริการและสถานประกอบคล้ายสถานบริการ ของการรักษาความปลอดภัยในสถานประกอบการ พร้อมด้วยนายวิกิต มนโรจน์กิจ นายอำเภอบางละมุง นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา พันตำรวจเอกภาติกร สรชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกนาวิน ธีรวิทย์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา โดยมีนางอัมพรแก้วแสง นายกอุตสาหกรรมบันเทิง และการท่องเที่ยวเมืองพัทยา นางลิซี่ แฮมิลตัน นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืน เมืองพัทยา นายชัยรัตน์ รักทอง ประธานคณะกรรมการตรวจสอบ และติดตามการบริหารงานตำรวจสภ.เมืองพัทยา นายดำรงเกียรติ พินิจการ เลขานุการสมาคมอุตสาหกรรมบันเทิง และการท่องเที่ยวเมืองพัทยา ผู้ประกอบการสถานบันเทิง และกาดในพื้นที่เมืองพัทยา จำนวน สามร้อย คนเข้าร่วมประชุม พลตำรวจตรีธวัชเกียรติ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี กล่าวว่าตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ร่วมกับฝ่ายปกครอง จัดการประชุมทำความเข้าใจและชี้แจงเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัย ในสถานบริการ และสถานประกอบคล้ายสถานบริการ ของการรักษาความปลอดภัย พร้อมกำชับแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของการ์ดในการดูแลนักท่องเที่ยว และคนที่เข้าไปใช้บริการในสถานประกอบการ โดยได้เน้นย้ำมาตรการสำหรับสถานบริการและสถานบันเทิง ห้า ปลอด ประกอบด้วยลบหนึ่งปลอดเด็ก พนักงานที่ทำงานในร้านต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และคนที่เข้ามาเที่ยวต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สอง ปลอดยาเสพติด สาม ปลอดอาวุธลบสี่ ปลอดค้ามนุษย์ และ ห้า ปลอดภัย ซึ่งในส่วนนี้จะต้องเป็นการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ไม่ใช่ไปทำร้ายคนที่มาใช้บริการ รวมทั้งในเรื่องของการติดตั้งกล้องวงจรปิด และทางหนีไฟสำหรับสถานบันเทิงต่างๆ ทั้งนี้ในที่ประชุมก็ได้มีการทำความเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของการ์ดตามสถานบันเทิงเพื่อยกระดับการรักษาความปลอดภัย ภายในสถานบริการในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยว โดยนิยามของการ์ดคือพนักงานภายในสถานบริการ หรือสถานประกอบการที่ได้รับการว่าจ้างในการดำเนินการภายใต้กฎหมายที่กำหนด ตามพระราชบัญญัติสถานประกอบการพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยเก้า อย่างไรก็ตาม หากมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นภายในสถานบันเทิงกับนักท่องเที่ยว ให้การ์ดหรือพนักงานร้านแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าระงับเหตุ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็วันนี้นะครับ ในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีร่วมกับทางส่วนของฝ่ายปกครองนะครับอำเภอบางละมุงนะครับ ก็เราก็เชิญเจ้าของสถานกิจการสถานบริการในเขตพื้นที่ของชลบุรีโดยเฉพาะพัทยา รวมทั้งของในส่วนของพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือการ์ดของร้านนะครับ มาประชุมชี้แจงนะครับ มามอบนโยบายกำชับการปฏิบัตินะครับ ในเรื่องของการดูแลของนักท่องเที่ยวหรือคนที่เข้าไปใช้บริการในสถานบริการนะครับ ซึ่งเราเน้นนะครับนโยบายห้าปลอดนะครับ ก็คือปลอดที่หนึ่งคือปลอดเด็ก เด็กในที่นี้มีสองส่วนคือเด็กที่มาเป็นพนักงานในร้านต้องอายุเกินสิบแปด คนที่มาเที่ยวต้องเกินยี่สิบนะครับปลอดที่สองคือปลอดยาเสพติดนะครับปลอดที่สามคือปลอดอาวุธ ปลอดที่สี่คือปลอดค้ามนุษย์ปลอดที่ห้าคือปลอดภัยปลอดภัยที่นี้ก็คือในส่วนที่เน้นย้ำก็คือในส่วนของพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ ที่จะต้องดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ไม่ใช่ไปทำร้ายคนที่มาใช้บริการนะครับ ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี รวมทั้งในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการมีกล้องวงจรปิด หรือทางหนีไฟสำหรับร้านนะครับ ซึ่งซึ่งวันนี้เราก็มาทำความเข้าใจมาพูดคุยเน้นย้ำโดยเฉพาะในส่วนของพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ ซึ่งก็อาจพี่น้องสื่อมวลชนอาจจะเห็นนะครับ ที่ปรากฏเป็นคลิปภาพข่าวทางสื่อมวลชนที่มี ในส่วนของพนักงานรักษาความปลอดภัยไปรุมทำร้ายนะครับ ผู้มาใช้บริการตามสถานบริการนะครับ ซึ่งมีหลายคลิปนะครับ หลายเหตุการณ์ในห้วงที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้เราก็มีการมาพูดคุยมาทำเข้าใจนะครับ ก็คิดว่า นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายที่จะมีเหตุลักษณะนี้นะครับ ซึ่งทาง เจ้าของสถานบริการรวมทั้ง พนักงานรักษาความปลอดภัยก็ให้ความความมั่นใจหรือให้ความเชื่อมั่นว่าจะไม่มีเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกครับ
บรรยงจันทร์รอดผู้สื่อข่าวชลบุรีรายงาน ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ